Disorder of childhood and adolescence.
ความผิดปกติทางจิตเวชที่เกิดในเด็กและวัยรุ่น
Disruptive Behavior Disorder โรคในกลุ่มนี้มีลักษณะเด่น คือมีปัญหาเรื่องการควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมของตนเอง โดยตาม DSM-5 ประกอบด้วย โรคแรกคือ Intermittent Explosive Disorder หรือภาวะระเบิดอารมณ์ชั่วคราว
ผู้ป่วยมีอาการคือ มีการระเบิดอารมณ์โดยไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมก้าวร้าว โดยอาจเป็นการก้าวร้าวทางวาจา หรือทางร่างกาย ต่อสิ่งของ สัตว์ หรือต่อผู้อื่น หรือทำลายสิ่งของ ทำร้ายร่างกายผู้อื่น ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้รุนแรงเกินไป ไม่สมเหตุสมผลกับสิ่งกระตุ้น จากข้อมูลระบาดวิทยา เราจะพบโรคนี้ได้บ่อยในคนที่อายุน้อย เช่น อายุน้อยกว่า 35-40 ปี สำหรับสาเหตุหรือปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคนี้ ในด้านสิ่งแวดล้อม จะเกิดกับบุคคลที่มีประวัติความบอบช้ำทางร่างกายและอารมณ์ มีการใช้ความรุนแรง หรือการเลี้ยงดูที่ไม่เหมาะสมในช่วง 20 ปีแรก
ด้านพันธุกรรม ถ้าหากมีบุคคลที่เป็นโรคนี้ในครอบครัว ก็จะทำให้มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น ด้านสรีรวิทยา บุคคลที่มีความบกพร่องส่วน orbitofrontal lobe มีซีโรโทนินผิดปกติ มีเทสโทสเตอโรนสูงใน cerebrospinal fluid หรือน้ำไขสันหลัง การรักษาจะใช้ยาปรับความสมดุลทางอารมณ์ หรือยาต้านเศร้า และจิตบำบัด Oppositional Defiant Disorder หรือโรคดื้อต่อต้าน เป็นโรคที่มักพบในช่วงวัยก่อนเข้าเรียน และพบได้น้อยหลังวัยรุ่นตอนต้น โดยมีอาการคือ โมโหง่าย อารมณ์ฉุนเฉียว รำคาญง่าย เถียงกับผู้ที่ควบคุมกฎหรือกับผู้ใหญ่ ดื้อ ไม่ยอมทำตามคำสั่ง จงใจสร้างความรำคาญแก่ผู้อื่น อาจจะโทษผู้อื่นบ่อยๆ และอาจเจ้าคิดเจ้าแค้นหรือชอบแก้แค้น โดยผู้ป่วยโรคนี้อาจกลายเป็น Conduct Disorder ในเวลาต่อมา
ข้อมูลระบาดวิทยา เราจะพบคนที่เป็นโรคนี้ในเพศชายมากกว่าเพศหญิง สาเหตุหรือปัจจัยมาจากพื้นอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาในการควบคุมอารมณ์ เช่น อารมณ์ร้อน ความอดทนต่อความคับข้องใจที่ไม่ดี ด้านสิ่งแวดล้อม มีการเลี้ยงดูเด็กโดยใช้ความรุนแรง หรือมีการละเลยที่ถือเป็นเรื่องปกติในครอบครัว การรักษาเน้นพฤติกรรมบำบัด สร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างพ่อแม่กับผู้ป่วย รวมถึงรักษาอาการจิตเวชของพ่อแม่และผู้ป่วยด้วย
Conduct Disorder หรือโรคพฤติกรรมเกเรรุนแรง ผู้ป่วยมักมีอาการละเมิดสิทธิของผู้อื่น โดยอาจเป็นอันธพาลหรือข่มขู่ผู้อื่น อาจเป็นฝ่ายทะเลาะ เริ่มใช้กำลัง อาจใช้กำลังกับสัตว์หรือผู้อื่น อาจปล้นทรัพย์หรือขโมยของ หรืออาจบังคับล่วงละเมิดทางเพศผู้อื่น อาจจงใจทำลายสิ่งของของผู้อื่น อาจบุกรุกสถานที่ของผู้อื่น พูดโกหก หนีเรียน หรือออกจากบ้านบ่อยๆ โดยส่วนมากเริ่มมีอาการตั้งแต่วัยเด็กหรือในช่วงวัยรุ่น ข้อมูลระบาดวิทยาพบได้ในเพศชายมากกว่าในเพศหญิง
สาเหตุหรือปัจจัยมาจากปัจจัยทางพื้นอารมณ์และความฉลาดที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่อง IQ ทางวาจา ด้านสิ่งแวดล้อม การปฏิเสธหรือการละเลยของผู้ปกครอง การเลี้ยงดูที่ใช้ความรุนแรง มีการล่วงละเมิดทางร่างกายหรือทางเพศ ด้านพันธุกรรมและสรีรวิทยา เกิดจากเด็กที่มีพ่อแม่บุญธรรม หรือพี่น้องที่มีพฤติกรรมผิดปกติ พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดมีความผิดปกติในการดื่มแอลกอฮอล์อย่างรุนแรง มีโรคซึมเศร้า และไบโพล่าหรือโรคจิตเภท หรือพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดมีประวัติที่เป็นโรคสมาธิสั้น หรือมีความผิดปกติทางพฤติกรรม การรักษาเน้นพฤติกรรมบำบัด สร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างพ่อแม่กับผู้ป่วย รวมถึงรักษาอาการทางจิตเวชของพ่อแม่และผู้ป่วย
ไพโรเมเนีย หรือโรคชอบจุดไฟ ผู้ป่วยจงใจวางเพลิง มีความหลงใหลหรือสนใจในเรื่องไฟและผลของมัน โดยจะรู้สึกมีความสุขหรือผ่อนคลายเมื่อได้วางเพลิง เมื่อได้เห็นเหตุการณ์หรือได้เห็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น และไม่ได้มีจุดประสงค์แอบแฝงอื่น เช่น เรื่องเงิน การเมือง หรือการระบายอารมณ์โกรธ จากข้อมูลระบาดวิทยา โรคนี้พบได้ยาก มักพบในบุคคลที่มีบุคลิกต่อต้านสังคม เป็นโรคไบโพลาร์ หรือผู้ที่ใช้ยาเสพติด
เคลปโตมาเนีย หรือโรคชอบขโมยของ ผู้ป่วยไม่สามารถต่อต้านความต้องการที่จะขโมยของได้ เป็นสิ่งของที่ไม่ได้จำเป็น และไม่ได้มีมูลค่า ซึ่งก่อนขโมย ผู้ป่วยจะรู้สึกตึงเครียด และเมื่อขโมยของแล้ว ผู้ป่วยจะรู้สึกมีความสุขและผ่อนคลาย โรคนี้จะเกิดขึ้นประมาณ 4-24% ของผู้ที่ถูกจับกุม อยู่ในข้อหาขโมยของตามร้าน ความชุกประชากรทั่วไปมีน้อยมาก ประมาณ 0.3 ถึง 0.6% พบในเพศหญิงมากกว่าเพศชาย
Emotional Disorder หรือความผิดปกติทางอารมณ์ แบ่งได้เป็น Depressive Disorder Bipolar Disorder Other Mood Disorder ความผิดปกติทางอารมณ์ของเด็ก อาการแสดงอาจจะไม่เหมือนอาการของผู้ใหญ่ เช่น อาจมีลักษณะก้าวร้าว หงุดหงิด Major Depressive Disorder หรือโรคซึมเศร้าในเด็ก ผู้ป่วยมีอารมณ์ที่ซึมเศร้าลง เบื่อหน่ายมากขึ้น หรือบางรายอาจมีอารมณ์หงุดหงิด ไม่มีความสุข ความเพลิดเพลินเมื่อทำกิจกรรมที่ชอบ ไม่อยากอาหาร น้ำหนักลดลง หรือในขณะที่บางรายก็ทานอาหารมากเกินไป นอนไม่หลับ หลับหลับตื่นตื่น หรือตื่นเร็วกว่าปกติ ในขณะที่บางรายนอนทั้งวัน เฉื่อยชา ไม่มีสมาธิในการเรียน ความจำแย่ลง รู้สึกผิด โทษตัวเอง รู้สึกไร้ค่า หรืออยากฆ่าตัวตาย จากข้อมูลระบาดวิทยาจะพบได้ในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย สาเหตุของโรคซึมเศร้าในเด็กมักประกอบไปด้วยทางชีวภาพเกิดจากพันธุกรรม ถ้ามีประวัติโรคซึมเศร้าในครอบครัว ก็จะทำให้เด็กมีโอกาสป่วยด้วยโรคซึมเศร้ามากกว่าเด็กทั่วไป ยาบางชนิดสามารถทำให้เป็นโรคซึมเศร้าได้ เช่น ยาเคมีบำบัด ยาลดความดัน สารเสพติด เป็นต้น โรคบางชนิด เช่น โรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเอง เป็นต้น
ปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมอื่นๆ ประกอบไปด้วย ความเครียด ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในครอบครัว การทะเลาะกับแฟน ผลการเรียนตกต่ำ การคบเพื่อน ถูกเพื่อนกลั่นแกล้งเสมอๆ รู้สึกไม่ชอบตัวเอง กลัว กังวลกับบุคคลรอบข้าง หรือเด็กขาดความมั่นใจในตัวเอง กลัวการแข่งขัน การรักษาจะใช้การรักษาด้วยยาต้านเศร้า การรักษาด้วยไฟฟ้า และการทำจิตบำบัด
Bipolar Disorder หรือโรคไบโพลาร์ในเด็ก อาการไบโพลาร์ในเด็กมักมีอาการไม่ชัดเจนมาก คือจะมีอาการหงุดหงิดผิดปกติ อารมณ์รุนแรง มีความมั่นใจในตนเองมากขึ้น พูดมากขึ้น เหมือนมีเรื่องอยากทำมากขึ้นหลายอย่าง และจะแตกต่างจากโรคสมาธิสั้น เพราะไบโพลาร์จะมีอาการเป็นช่วงๆเท่านั้น เช่น อาการเกิดขึ้นอยู่ 4 วัน หรือ 1 อาทิตย์ เป็นต้น สำหรับเด็กที่เป็นไบโพลาร์ที่ระดับอาการยังไม่รุนแรงนั้น อาจสังเกตได้จากพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจากเดิม การเรียนรู้ หรือการทำงาน การเรียนไม่ดีในช่วงเวลาหนึ่ง ส่วนในเด็กที่มีอาการรุนแรงสามารถสังเกตได้จากอาการหลงผิด ก้าวร้าว หูแว่ว หรือเห็นภาพหลอน
สาเหตุที่ทำให้เด็กป่วยเป็นไบโพล่าเกิดจากพันธุกรรม จากที่มีคนในครอบครัวเป็นโรคไบโพล่าเด็กมักมีโอกาสเป็นไบโพล่าได้สูงขึ้น โดยถ้าพ่อแม่เป็นไบโพล่าก็จะทำให้เด็กมีโอกาสเป็นไบโพล่าเพิ่มขึ้นถึง 75% หรือถ้าพ่อแม่คนใดคนหนึ่งเป็นไบโพล่าก็จะทำให้เด็กมีโอกาสเป็นไบโพล่าเพิ่มขึ้นถึง 25% หรือเกิดจากความผิดปกติทางระบบสมอง การทำงานไม่สมดุล หรือเกิดจากด้านสภาพแวดล้อมของครอบครัว ความสูญเสียคนในครอบครัว อารมณ์ซึมเศร้าที่เกิดขึ้น การรักษาใช้การรักษาด้วยยาเป็นหลัก การรักษาไฟฟ้า การทำจิตบำบัด อาจรับไว้ในโรงพยาบาลในรายที่มีอาการรุนแรง เช่น การทำลายข้าวของ มีอาการโรคจิต รบกวนคนในครอบครัว หรือผู้อื่น
Anxiety Disorder หรือความวิตกกังวล เป็นอาการที่เกิดได้ในคนปกติทั่วไปเมื่อมีความเครียดเข้ามากระทบ เกิดควบคู่ไปกับการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย เช่น มือสั่น ตัวสั่น ปัสสาวะบ่อย ปั่นป่วนในท้อง แน่นหน้าอก ลุกลี้ลุกลน โรคที่พบบ่อยในเด็กคือ Separation Anxiety Disorder เป็นอาการที่ผู้ป่วยมีความวิตกกังวล กลัวการแยกจากบ้าน หรือบุคคลใกล้ชิดมากเกินกว่าที่ควรตามระดับพัฒนาการ หรือมีความกลัวอย่างมากว่าจะเกิดอันตรายต่อตัวเอง หรือคนใกล้ชิด ทำให้เด็กเกิดอาการกลัวเป็นอย่างมาก เป็นสาเหตุที่เด็กไม่ค่อยยอมไปโรงเรียน หรือมีอาการฝันร้าย การรักษาใช้ยาต้านเศร้า ยาคลายความวิตกกังวลก่อนไปโรงเรียน และการทำจิตบำบัด
Eating Disorder คือพฤติกรรมการกินอาหารที่ผิดปกติ มีความสัมพันธ์กับสภาวะจิตใจ ผู้ป่วยจะมีความกังวลกับอาหารที่กิน กังวลต่อน้ำหนักตัวเอง กังวลต่อรูปร่าง หรืออื่นๆ ส่งผลให้คนไข้มีน้ำหนักตัวที่มากหรือน้อยกว่าปกติ นอกจากนี้ยังส่งผลให้เกิดโรคอื่นๆตามมาหลายโรค เช่น โรคขาดสารอาหาร โรคที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหาร โรคที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมน โรคกระดูกพรุน โรคหัวใจ และหลอดเลือด ซึ่งหากมีความรุนแรงมาก และไม่ได้รับการรักษา ก็อาจทำให้เสียชีวิตได้ ไพก้า หรือโรคชอบกินของแปลก โรคที่ผู้ป่วยซึ่งมีความผิดปกติทางการรับประทานอาหาร ซึ่งสิ่งที่รับประทานนั้นไม่ใช่อาหาร สิ่งที่ผู้ป่วยกินเข้าไปมักมีมากมายนับตั้งแต่เส้นผม ดิน โคลน สี แมลง ปูน ชอล์ก ไปจนถึงอุจจาระ โรคไพก้าเป็นโรคที่เกิดขึ้นได้กับคนทั่วโลก และเกิดขึ้นได้ทั้งเพศหญิง เพศชายเท่าๆกัน สาเหตุของโรคนี้ยังไม่ทราบเป็นที่แน่ชัด มีหลายสมมติฐานว่าจะมีทางเคมีชีวภาพ สังคม เศรษฐกิจ วัฒนธรรม การรักษาควรมีผู้ดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดในเรื่องของการกิน เพราะอาจทำให้เกิดอันตรายได้ และทำจิตบำบัดร่วมด้วย
Anorexia nervosa หรือโรคคลั่งผอม ผู้ป่วยจะจำกัดการกินอาหาร จำกัดพลังงาน เลือกชนิดอาหารอย่างเข้มงวด ปฏิเสธว่าไม่หิว ทั้งๆที่หิวอยู่ มีความกังวลว่าน้ำหนักจะขึ้น ทั้งๆที่ตนเองอาจอยู่ในเกณฑ์น้ำหนักตัวต่ำกว่าปกติ Anorexia nervosa แบ่งออกได้เป็น 2 ชนิด ได้แก่ restricting type ใน 3 เดือนล่าสุด ผู้ป่วยไม่มีอาการกินมากผิดปกติ หรือล้วงคอให้อาเจียน ใช้ยาระบาย ยาขับปัสสาวะ ยาสวนเพื่อลดน้ำหนัก น้ำหนักตัวที่ลดลงของผู้ป่วยได้จากการควบคุมอาหาร การอดอาหาร หรือการออกกำลังกายที่มากเกินควร Binge Eating Purging Type ใน 3 เดือนล่าสุด ผู้ป่วยมีอาการของการกินมากผิดปกติ ล้วงคอให้อาเจียน ใช้ยาระบาย ยาขับปัสสาวะ ยาสวนเพื่อลดน้ำหนัก จากข้อมูลระบาดวิทยาพบในเพศหญิงมากกว่าเพศชาย 10-20 เท่า พบได้บ่อยในบางอาชีพ เช่น นางแบบ นักกีฬา สาเหตุและปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคนี้ ด้านพันธุกรรมและสรีรวิทยาพบว่า ในครอบครัวมีผู้ป่วยเป็น anorexia nervosa หรือ hypothalamic pituitary axis ผิดปกติ หรือซีโรโทนิน โดปามีน นอร์เอพิเนฟรินผิดปกติ โดยสารสื่อประสาททั้ง 3 ตัวนี้เกี่ยวข้องกับการควบคุมพฤติกรรมการกินที่ไฮโปทาลามัส ปัจจัยด้านสังคมพบว่าในบางสังคมที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก เช่น ดารา นางแบบ นักเต้น หรือนักกีฬา จะพบผู้ป่วยได้มากกว่าในกลุ่มประชากรทั่วไป การรักษา ใช้ยารักษาโรคทางกายและจิตบำบัดร่วมด้วย
บูลิเมียเนอร์โวซาหรือโรคล้วงคอ ผู้ป่วยมีอาการอยากกินแต่ไม่อยากอ้วน กินอาหารในปริมาณที่มากกว่าปกติ ไม่สามารถควบคุมได้ จากนั้นใช้วิธีต่างๆเพื่อจัดการกับอาหารที่กินนั้นออกไป เช่น การล้วงคอทำให้อาเจียน การกินยาระบาย หรือการออกไปออกกำลังกายอย่างหนัก ข้อมูลระบาดวิทยาพบว่าโรคนี้พบในเพศหญิงมากกว่าเพศชายถึง 10 เท่า สาเหตุและปัจจัยเสี่ยง ด้านพื้นอารมณ์ มีความกังวลเรื่องน้ำหนัก ความนับถือตนเองต่ำ มีอาการซึมเศร้า มีอาการโรควิตกกังวลทางสังคม และวิตกกังวลในวัยเด็กมากเกินไป ด้านสิ่งแวดล้อม แรงกดดันทางสังคม ทำให้เกิดความกังวลเรื่องน้ำหนัก หรือเคยถูกล่วงละเมิดทางเพศ หรือทางร่างกายในวัยเด็ก ในด้านพันธุกรรมและสรีรวิทยา มีคนในครอบครัวมีประวัติเป็นโรคนี้ การรักษาใช้การทำจิตบำบัดและการใช้ยา โดยในปัจจุบันใช้ฟลูออกซิทีนเพื่อป้องกันการเป็นซ้ำได้
Binge Eating Disorder หรือโรคกินไม่หยุด ผู้ป่วยกินอาหารในปริมาณมากอย่างรวดเร็ว ควบคุมไม่ได้ หรือกินจนรู้สึกแน่น จึงหยุด จากนั้นมีความรู้สึกผิดที่กินเข้าไปเยอะ เกิดขึ้นอย่างน้อย1ครั้งต่อสัปดาห์ เป็นเวลาอย่างน้อย 3 เดือน จากข้อมูลระบาดวิทยา เป็นโรคที่พบได้บ่อยที่สุดในกลุ่ม Feeding and Eating Disorder พบได้ 25% ในผู้ป่วยที่มารักษาเรื่องภาวะอ้วน พบในเพศหญิงมากกว่าเพศชาย สาเหตุและปัจจัยเสี่ยง ไม่ทราบสาเหตุอย่างแน่ชัด แต่พบว่าเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมในครอบครัว และสัมพันธ์กับลักษณะบุคลิกภาพแบบเปิดเผย หุนหันพลันแล่น รวมทั้งในกลุ่มคนที่พยายามจำกัดอาหารอย่างเข้มงวด Binge Eating เกิดในช่วงที่มีความเครียดสูง โดยผู้ป่วยใช้เป็นกลไกลดความวิตกกังวล และบรรเทาอารมณ์ซึมเศร้า การรักษาพิจารณาใช้ยาต้านเศร้าในกลุ่ม SSRI และการทำจิตบำบัด
Rumination Disorder หรือโรคขย้อนอาหาร ผู้ป่วยมีอาการสำรอกสิ่งที่กลืนลงไปแล้วซ้ำๆติดต่อกันอย่างน้อย 1 เดือน โดยอาหารที่สำรอกอาจนำมาเคี้ยวซ้ำ กลืนซ้ำ หรือบ้วนออกมาก็ได้ โดยอาการสำรอกนี้ไม่ได้เกิดจากความผิดปกติทางระบบทางเดินอาหาร หรือภาวะทางกายอื่นๆ จากข้อมูลระบาดวิทยา พบว่าโรคนี้พบได้ทุกช่วงวัยไม่มีข้อมูลแน่ชัด แต่พบบ่อยในกลุ่มภาวะบกพร่องทางสติปัญญา สาเหตุและปัจจัยเสี่ยง ไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด แต่สันนิษฐานว่าเป็นกลไกการช่วยให้ตัวเองสงบที่เกิดขึ้นในทารก และเด็กที่มีปัญหาพัฒนาการล่าช้า ในด้านการเลี้ยงดูพบว่าส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องสัมพันธภาพระหว่างเด็กกับผู้ปกครอง ขาดการกระตุ้นส่งเสริมพัฒนาการ ถูกทอดทิ้ง และในช่วงที่เกิดอาการมักมีเหตุการณ์ที่มากระตุ้นความเครียด การรักษาใช้จิตบำบัดในการช่วยให้ผู้ป่วยเกิดการตระหนักรู้ว่าตนเองมีส่วนในการทำให้อาการยังคงอยู่
Avoidant Restrictive Food Intake Disorder หรือโรคเลือกกินอาหาร อาการคล้ายโรคคลั่งผอม ผู้ป่วยเลือกกินอาหารบางชนิด และจำกัดอาหาร แต่ไม่ได้กังวลเรื่องรูปร่างหรือน้ำหนักตัว ถ้าเกิดขึ้นในเด็กจะทำให้การเจริญเติบโตและพัฒนาการผิดปกติ ขาดสารอาหาร น้ำหนักลด จากข้อมูลระบาดวิทยาไม่มีข้อมูลแน่ชัด แต่พบในชายและหญิงพอๆกัน สาเหตุและปัจจัยเสี่ยง ปัจจัยทางชีวภาพได้แก่พันธุกรรมและภาวะทางกาย เช่น มีประวัติเป็นโรคกรดไหลย้อน หรือมีโรคที่ทำให้อาเจียนบ่อยๆ ปัจจัยทางสังคม เช่น บรรยากาศ ความกังวลในครอบครัว เด็กที่มีแม่เป็น eating disorder การรักษา รักษาตามอาการและจิตบำบัด มีการศึกษาพบว่ายาไซโปรเฮปทาดีน ช่วยเพิ่มความอยากอาหารและเพิ่มน้ำหนักในระยะสั้น Thank you for watching.
ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ